ภูถ้ำขามแสนงาม วัฒนธรรมล้ำค่า บ้านป่าสมุนไพร สำเนียงผู้ไทยคูบ้าน ตำนานหนองขี้เห็น งามเด่นเลิศล้าเทศกะเจดีย์ กับผมนายชลาดพลสขวาผู้ใหญ่บ้านบ้านคำเจริญ หมู่ที่ สิบสี่ตำบลไร่อำเภอ PHANNANIKHOM จังหวัดสกลนครครับ
บ้านคำเจริญเป็นเขตการปกครองของเทศบาลตำบลไร่ เดิมเป็นหมู่บ้านคำขา ได้แยกออกมาเป็นหมู่บ้านคำเจริญ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คนในชุมชนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ภูไทย มีอัตลักษณ์ทางภาษาพูดเป็นสำเนียงภูไทย
ปัจจุบันบ้านคำเจริญ มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นชาย สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน และหญิง สองร้อยสี่สิบหก คน อาชีพเกษตรกรรมทำนาเป็นหลัก อาชีพเสริม ทำสวน ทอผ้า เลี้ยงสัตว์ อาทิเช่น ไก่พันธุ์พื้นเมือง โค กระบือ
ส่งเสริมให้คนในชุมชนปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพร เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน มีการคัดแยกขยะในครัวเรือน ส่งเสริมให้มีการจัดทำถังขยะเปียกทุกครัวเรือน มีการคัดแยกขยะรีไซเคิล โดยเทศบาลตำบลไร่ออกมาให้บริการรับซื้อขยะมีจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด สี่สิบสาม คน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบหกสตางค์ คิดเฉลี่ยต่อคนมีรายได้ สี่ร้อยสามสิบห้าบาทแปดสิบห้าสตางค์
บ้านคำเจริญ ปฏิบัติศาสนกิจประเพณี และความเชื่อตามหลักพระพุทธศาสนา สืบทอดเป็นประเพณีวัฒนธรรม โดยมีงานบุญประเพณีที่ยึดถือและปฏิบัติร่วมกัน ในการจัดทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ด้วยจิตอาสา และส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง ในกิจกรรมเต้นแอโรบิกและการละเล่นดนตรีพื้นเมืองเป็นประจำ กลไกการบริหารจัดการชุมชนบ้านคำเจริญ มีโครงสร้างคณะกรรมการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละบุคคล และมีการแบ่งคุ้มประจำหมู่บ้าน เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการในแต่ละคุ้ม
บ้านคำเจริญมีพื้นที่ป่าชุมชนที่เป็นผืนเดียวกันจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ มีการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์จากป่าชุมชน ดังนี้ หนึ่ง มีการจัดตั้งคณะอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของป่าชุมชน สอง เป็นแหล่งอาหารตามฤดูกาลและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน สร้างมูลค่าไม่น้อยกว่าปีละประมาณ ห้าแสน บาท สาม มีกิจกรรมบวชป่าทุกปีในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน สี่ มีกิจกรรมปลูกป่าในทุกวันสำคัญ อาทิเช่น วันแม่แห่งชาติของวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี วันต้นไม้แห่งชาติ ในวันวิสาขบูชา เป็นต้น เพื่อให้คนในชุมชนเกิดความรัก ความหวงแหน ดูแล และช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นป่าชุมชนของหมู่บ้าน เพื่อให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ยาวนาน และยั่งยืนสืบต่อไป หมู่บ้านคำเจริญ ได้เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นพื้นที่ปกปักทรัพยากรท้องถิ่น ชุมชนบ้านคำเจริญ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติประเภทชุมชนระดับจังหวัด โดยใช้มิติทางวัฒนธรรมในการสืบสานตำนานต้นไม้ หมู่บ้านคำเจริญ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นชุมชนที่มีคุณูปการในการสืบสานตำนานต้นไม้ ตามโครงการรุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หมู่บ้านคำเจริญในนามกลุ่มครามภูไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผ้าฝ้ายมัดหมี่ ย้อมสีธรรมชาติ ตามโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน จังหวัดสกลนคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ยังได้รับโล่จาก
กรมการพัฒนาชุมชน
โล่เชิดชูเกียรติ เพื่อแสดงว่าได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทผ้าเอกลักษณ์ การประกวดผ้าสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน จังหวัดสกลนคร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกด้วย หมู่บ้านคำเจริญ ในนามกลุ่มครามภูไทย ยังได้รับใบรับรองมาตรฐาน คาร์บอนฟุตปรินท์ ผ้าฝ้ายกระตุยสีธรรมชาติ จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกแห่งประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ชาวบ้านคำเจริญได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้พระราชทานไปปฏิบัติจนเกิดผล และสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการสืบสาน รักษาและนำมาต่อยอด จึงได้เสนอโครงการ ส่งเสริมศูนย์เรียนรู้ชุมชน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จำนวน สาม กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยชุมชน กิจกรรมที่สอง สนับสนุนศูนย์เรียนรู้ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่สาม สนับสนุนการเรียนรู้และการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ประชาชนและคนในชุมชนอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างสมดุล มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืนสืบต่อไป ขอบคุณครับ